สวัสดีครับตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการปักหมุดครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไป
สวัสดีค่ะ ปักหมุดค่ะ โชว์เล่นกินเที่ยวค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้มีอะไรแปลกใหม่ สังเกตหรือเปล่า ไม่สังเกตหรือว่าไม่มองไม่เห็น
อุ้ยตายแล้ว
<laughs> วันนี้เรามีพิธีกรใหม่ล่าสุด เรียกว่าสวยกว่าเดิม สวยกว่าพิธีกรคนเก่าเปล่า
อุ้ยตายแล้ว
<laughs> แนะนำตัวให้คุณผู้ชมหน่อยครับ
ชื่อเล่นชื่อขวัญข้าวนะคะเป็นพิธีกรรับเชิญน้องพิการน้องวันนี้ตื่นเต้นมากเลยได้มาทำงานกับพิธีกรที่มีชื่อเสียงเนี่ยเพราะว่ารายการนี้เนี่ยเวลาเดินไปตลาดที่ไหนเนี่ยเออก็จะมีพ่อค้าแม่ขายเข้ามาทักตลอดโดยเฉพาะเออพี่ออยพิธีกรคนเก่าน้องอ้อยที่สั่งไว้ยังไม่เข้ามา
ทักยังไง
น้องคะเมื่อวันก่อนที่โทรมาสั่งอ้อยรีบมาเอาด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าเดี๋ยวจะโดนตบหลังในการ
ไว้แต่แล
<laughs> วันนี้แน่นอนเรามาพันผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวกันในจังหวัดของเราแหละตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
้ ว ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำตลอดค่ะคุณผู้ชมคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าวัดนี้วัดโบราณ
มากๆเลยค่ะ
มีอายุมากกว่าร้อยปีพันปีก็ว่าได้นะแล้วก็มีเรื่องเรียกว่าเป็นเรื่องที่เราไม่รู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลี้ลับที่เราไม่รู้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อุ้ยตายแล้ว
ตายแล้วเรียกว่าเป็นเรื่องที่เล่าสู่เล่าสืบต่อกันมานะ
เห็นเขาบอกว่า
ช้านาน
เอ่อที่นี่เนี่ยเป็นสองวัฒนธรรมด้วยนะคะเรียกว่ามีเอ่อชาวมุสลิมแล้วก็ชาวพุทธที่
ใช่ ใช่ ใช่
มีความผสมผสานแล้วก็อยู่รวมกันอย่างสันตินั่นเองค่ะ
ใช่เรียกได้ว่ามีหลักฐานที่บอกว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
เราไปดูกันไหมว่าข้างในมีอะไรบ้างวันนี้
อยากดูเลยค่ะพี่การว่าบรรยากาศข้างในเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนค่ะวันนี้เนี่ยค่ะพาน้องไปดูด้วยค่ะ
ได้ไปกันเลยท่านผู้ชมบาย ต้องไปแล้วล่ะฝนตกเนาะ ผู้ชมครับอย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าวัดถ้ำตลอดนะครับมีประวัติมาช้านาน
ค่ะ ยาวนานมากเลยทีเดียวค่ะพี่การถือว่าเป็นร้อยร้อยปีได้เลยค่ะ
ใช่ ใช่แล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ
ที่คนรุ่นหลังเนี่ยต้องมาศึกษาหาความรู้กันนะครับตอนอือฮึ
ใช่ค่ะขวา ด้านขวามือของพี่การค่ะถนนตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเลยค่ะพี่การมีประวัติค่ะพี่การเล่าสิคะ
ครับ ใช่ครับ ตรงนี้เรียกว่าเป็นถนนอาจจะเป็นถนนสายใหญ่ของเขาสายสำคัญของเขาที่ใช้เดินทางโดยลอดผ่านถ้ำนี้ไปนะครับเรียกว่าคนที่เดินทางด้วยช้างม้าวัวควายหรือว่าเดินเท้าก็ตามจะใช้ถนนแห่งนี้นะครับเพื่อเชื่อมอีกเมืองหนึ่งก็คือประเทศมาเลเซียนั่นเอง
ใช่ค่ะ มาเลเซียค่ะ
นะครับแล้วก็ถนนเส้นเส้นนี้เนี่ยยังสำคัญตรงที่ว่าหลวงพ่อทวดหยิมน้ำทะเลจืดนะครับซึ่งเป็นหลวงพ่อที่เราศรัทธาของคนภาคใต้ทั่วไปนะครับใช้เป็นเส้นทางเพื่อที่จะขึ้นบนถ้ำคอก
ใช่ค่ะ โดยใช้ ไปนั่งวิปัสสนานั่นเองค่ะ
ใส่เองแล้วก็ไปเผยแพร่พุทธศาสนาที่มาเลมาเลเซียนั่นเองนะครับถือว่าเป็นประวัติที่น่าสนใจย่อๆที่เราจับใจความมาได้นะ
เผยแพร่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่การคะตอนนี้ด้านซ้ายมือของข้าวนะคะตอนนี้เนี่ยที่ยืนอยู่เขาเรียกว่า
ครับ ถ้ำระฆัง
ถ้ำระฆังค่ะ
ถือว่าเป็นถ้ำที่สวยงามมาก
ใช่ค่ะ
มาที่นี่จะไม่มาถ้ำระฆังไม่ได้
ใช่ค่ะเมื่อกี้เนี่ยมีน้องเขากระซิบมาว่าพี่ครับด้านในเนี่ยหินสวยมากเป็นประกายมากทีเดียวค่ะพี่การเรียก
ใช่ อยากดูละตอนนี้อยากดูละ
ใช่ค่ะเรียกว่าเป็นธรรมชาติที่เกิดแบบว่า เออมนุษย์ไม่ได้ไปเติมแต่งใดๆเกิดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่การคะ
ใช่ ใช่
อยากเห็นมากเลยค่ะเพราะว่า
ไป
ยังไม่เคยมาเลยค่ะพี่การคะ
ใช่ไปไปดูกัน
ไปค่ะ
ไปกันไป
ใจมีแต่เธอมีแต่เธอฉันพูดตรงๆฉันไม่เคยหลงรักใครมากมายอย่างนี้
คุณผู้ชมคะบรรยากาศที่เห็นสองข้างทางนะคะของดิฉันนะคะเป็นบรรยากาศที่โอ้โหธรรมชาติหินเกิดจากธรรมชาติสวยงามมากค่ะพี่การคะแล้วก็อยู่ทางเข้านะคะของ
ครับ ใช่ครับ ถ้ำระฆังนั่นเอง
ถ้ำระฆังค่ะ ซึ่งที่จะเข้าไปด้านในเนี่ยเราต้องลอดเข้าไปค่ะคุณผู้ชมคะแต่ไม่แน่ใจว่าพิธีกรคนข้างๆเนี่ยว่าจะลอดเข้าไปได้หรือเปล่านะคะ
ใช่เพราะ อ๋อพี่เคยมาแล้ว
อ๋อ
ซึ่งสบายมาก
แต่ว่าตอนนั้นพี่กัดไม่อ้วนเท่านี้ไง
นี่คือเหตุผลที่เราต้องเป็นพิธีกรผู้เป็นพิธีกรหญิง
นั้นเดี๋ยวเราไป ไปลอดไปลอดถ้ำกันนะคะซึ่งเพราะว่าต้องเข้าไปเนี่ยต้องใช้ลอดลงไปแล้วก็พี่การคะนิดนึงค่ะตรงนี้เนี่ยหินเนี่ยจะมีน้ำย้อยลงมาเขาบอกว่า
ไปดูข้างในกว่า ใช่ ใช่ เขาเรียกว่าหินหอกหินย้อย
อ๋อ
ซึ่งนักท่องเที่ยวต้องเตือนก่อนว่าถ้าใครมาเนี่ยอย่าเอามือไปโดนนะ
ค่ะ เพราะว่าอะไรคะพี่กัด
มันจะหยุดการเจริญเติบโตทันทีแล้วก็มันจะไม่สวยละ
อ๋อตอนแรกคิดว่าผู้ใหญ่หลอกเราเฉยๆว่าไม่ให้เอานิ้วไปแตะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นี่คือเรื่องจริงเพราะว่ามือเรามันมีไขมันที่ไปอุดไปอุดรูที่
อ๋อ อืมถ้านั้นพี่กัดก็มีเยอะเลยสิคะ ตายแล้วเข้าอยากเข้าไปดูข้างในจังเลยงั้นเราเข้าไปดู ถ้ำระฆังกันค่ะคุณผู้ชมคะไปค่ะ
จ้ะ
เอ๊ะพี่กัดจะเข้าได้หรือเปล่าเนี่ย
ฉันท่องเที่ยวไปเมืองศรีวิไลที่ว่าสวยแต่หาคนรวยรวยน้ำใจมีที่ไหนฉันหาเท่าไรไม่อยากเจอ วนเวียนจำเจไปหลายทำเลหลายภาษายิ่งบากหน้าเหมือนยิ่งพาจะพาให้เราเกิด จากเหนือ
นี่เราอยู่ในถ้ำระฆังเทพร้อยน้องข้าวครับ
ค่ะพี่กัดค่ะทั้งสองด้านสวยมากค่ะพี่กัดเหมือนด้านหลังที่เรายืนอยู่นี้ค่ะพี่กัด
ใช่ครับ
คือมันสวยแบบไม่ทราบว่าจะบรรยายยังไงอ่ะพี่กัดคือต้อง
มัน ใช่ใช่เรียกว่าเป็นเป็นหินที่เหมือนเป็นเพชรหรือเปล่าบางทีก็งงเนาะ
อืมใช่ค่ะเรียกว่าใครที่ยังไม่เคยมาเนี่ยต้องมาดูด้วยตาของตัวเองให้เห็นค่ะ
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าสำคัญอย่าเอามือไปจับนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนอื่นจะได้ทีหลังจะได้มาดูด้วยใช่
ใช่ค่ะเหมือนที่พี่กัดบอกแหละว่าในมือของเรามีไขมันอย่างเงี้ยโดยเฉพาะคนอ้วนๆหน่อยก็จะมีไขมันเยอะนะพี่กัดนะ
ใช่ ใช่จ้า
โอเคใช่ค่ะพี่กัดรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยมีประวัติด้วยใช่ไหมคะพี่กัด
ใช่ตรงนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นถ้ำระฆังแล้วเนี่ยยังเป็นที่อยู่อาศัยของคนทัน คนทันคืออะไรคนทันคืออสุรกายที่ฝักใฝ่ในการทำบุญ
อ๋อ ค่ะ
คือเอาง่ายๆคือเขาไม่สามารถทำบุญได้แต่เขาอยากร่วมในการสร้างบุญด้วยเวลาที่ตรงเนี้ยมีงานวัดงานบุญงานบวชหรืองานอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับบุญ
อืม เขาก็
เขาก็จะเอาถ้วยชาม
ค่ะ
เอาไปตั้งเอาไว้เพื่อจะให้คนเนี่ย
อืม
เอานำไปใช้เหมือนว่าเขาจะได้บุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ค่ะ อืมเรียกว่าคุณทันเนี่ยเขาก็อนุโมทนาบุญด้วย
ใช่เรียกว่าเขาอยู่คนละภพคนละชาติคนละภพกับเรานะแต่ว่าเขาแค่อยากมาร่วมทำบุญกับเราด้วยเท่านั้นเอง
อืม เป็นสิ่งดีๆมากเลยค่ะ
นะครับ ใช่ครับ
บรรยากาศตอนนี้นะคะสองข้างทางพี่กัสคะ เย็นแล้วก็รู้สึกว่าสงบสุขมากเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
สงบสุขเลยเหรอ
สงบ
เรียกว่าสงบนิ่งดีกว่า
คือแบบใจมันนิ่งไงพี่กัสแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายมากเลยค่ะ
เออตาย เรียกได้ว่าหลังจากนี้น้องข้าจะไปบวช
บวชชีตายแล้วตายแล้ว
ในวัดท่านตลอดมีอะไรเยอะแยะมากมายครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูกันนะครับ
ค่ะ ไปค่ะพี่กัสก่อนแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยรู้สึกว่า <laughs> พี่กัสรู้สึกเหนื่อยมากเลย <laughs> พี่กัสผมพี่กัสเนี่ยล่าสุดเราได้ข่าวว่าไปดัดลอนที่ไหนมาคะ
คุณจะไปละ
<laughs> ไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปท่านผู้ชม
ดัดเป็นลอนมาม่าเชียว
เป็นไรอ่ะ เสื้อปลิว
หุยผมผิวหุยผมผิว
โอ๊ย ไปดูครับ
หุยผมผิว
ดัดรนเลยล่ะ
จริงๆมาม่าในครัวก็ได้แล้วเนี่ย
ไม่รู้แล้ววันนี้มีอะไรใหม่
อะไร
น้ำมันค่ะน้ำมันใส่ผม
ขี่รถไป
ตรงนี้ตรงนี้แบบว่าสะท้อนแสงมากเลยค่ะ
ค่ะ
หนูขอโทษค่ะไปค่ะ
เรียกกูโดนเลยมึงอ่ะ
เธอบอกว่ารักแค่ได้ยิน อยากติดปีกบินบินไปหา สุดขอบฟ้ากว้าง อยากกางปีกบินไป
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำมหาอุดนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัดถ้ำตลอดนั่นเองนะครับ
ค่ะพี่กัส ใช่ค่ะ
ด้านหลังของเรานะครับเป็นพระปางสำเร็จนะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นตรงนี้เขาจะผิดว่าเป็นปางสำริดนะปางสำริดเนี่ยต้อง
บาง
มือท่านเนี่ยต้องทัดหูแต่ว่าปางสำเร็จเนี่ยมือท่านจะเบออกอย่างนี้นั่นเองนะครับพระองค์นี้เนี่ยสันนิษฐานกันว่ามีอายุตั้งแต่อยุธยาตอนกลางมาถึงจนถึงปัจจุบันนี้ถือว่ายาวนานมากแล้วก็อยู่คู่วัดถ้ำตลอดมาอย่างช้านาน
มีทัด ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเรียกว่า
เรียกว่าเป็น
ชาวบ้านที่นี่ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วย
เป็น เป็นพระ ชายเป็นพระที่ในจิตใจของชาวบ้านที่นั่นเอง
ค่ะ
ด้านขวามือของเราเป็นพระอะไรน้องก้าว
ปางพระกดไลค์ค่ะคุณผู้ชมคะตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะแต่ว่าต้องขอบอกเลยว่าปางพระกดไลค์เนี่ยไม่ได้เพิ่งสร้างขึ้นในปัจจุบันนะคะไม่ใช่นะคะซึ่ง
ใช่ ใช่ครับ สร้างกันมานานแล้ว
ยาวนานเลยค่ะซึ่งในอดีตเนี่ย
ใช่ครับ ต้องบอกก่อนว่าอาจจะเป็นที่ทำมืออย่างนี้ที่ท่านทำมืออาจจะเป็นการเอาดอกบัวมาใส่ไว้ตรงกลางหรือนั่นเอง
เออ ใช่ค่ะ ดอกบัว ใช่ค่ะ แบบว่าเหมือนชาวบ้านมาสักการะในสมัยเอ่อ
ทั้งใช่
อดีตก็คือเอาดอกบัวมาไว้ตรงกลางมือนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
ได้แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเป็นกุศโลบายชาวบ้านเหมือนกันว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เมื่อศาสนาพุทธเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าต่อไป
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นศาสนาที่มีความสุดยอดนั่นเอง
ค่ะ
นะครับถือว่าเป็นประวัติที่น่าสนใจมาก
เรียกว่าเป็นความคิดของคนโบราณที่แบบว่ามองอนาคตการไกลค่ะ
ใช่เรียกว่าเป็นกุศโลบายที่ให้ประชาชนทุกคนเนี่ยมาศรัทธาหันมาเข้าวัดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่องค์กษัตริย์องค์หนึ่งนะครับอย่าเข้าใจผิดว่าองค์นี้เป็นองค์พระนะจริงๆจริงๆเป็นองค์กษัตริย์ครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ อืมค่ะ
ที่ก็สันนิษฐานกันว่านะครับ องค์กษัตริย์องค์นี้ชื่อว่า
ค่ะ
พระเจ้าศรีธรรมโศกนั่นเองหรือว่าเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าเครื่องทรงทั้งหมดเนี่ยเป็นเครื่องทรงกษัตริย์
ค่ะ
ซึ่งธรรมดาแล้วพระเนี่ยจะไม่ไม่ส่งเครื่องเครื่องทรงนี้อย่างแน่นอน
อ๋อค่ะ
นะครับต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรียกว่าพระพุทธพระพุทธศาสนาเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมากในสมัยศรีวิชัยซึ่งตอนนั้นเนี่ยท่านได้ครองเมืองนครศรีธรรมราชนั่นเองนะครับถือว่าตอนนั้นเนี่ยมีความรุ่งเรืองทางด้านศาสนามากๆจนทำให้ทุกสถานที่เนี่ยมีท่านเนี่ยเป็นเป็นคนทนุบำรุงศาสนาอยู่นั่นเองครับ
ค่ะพี่กัส อืมค่ะ ค่ะพี่กัส
เรียกได้ว่าเรียกได้ว่าแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า
และนี่
ทุกตำนานเนี่ยมันมันมีหลายตำนาน
มีการเล่าขานกันมาของคนโบราณที่แบบว่ามีหลายตำนานเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
ใช่ ใช่ใช่บางคนบอกว่าอาจจะไม่ใช่ไม่อาจจะไม่ใช่เจ้าเมืองนครศรีธรรมราชได้อาจจะเป็นตำนานอื่นต่างๆมากมายเราไปหาอ่านกันดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ อืมพระในสมัยก่อนเนี่ยก็ปลูกฝังให้เราทำดีกันมาเรื่อยๆจนมาถึงในยุคปัจจุบันค่ะพี่การคะเดี๋ยวเราจะพาไปที่ไหนอีกคะ
ใช่ครับ เราจะพาไปอีกหลายที่ในวัดถ้ำตลอดเรียกได้ว่าอัดแน่นแน่นอนในเรื่องของศาสนาในเรื่องของความอลังการของอารยธรรมโบราณ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหเรียกว่าวันนี้เนี่ยนอกจากจะได้ตื่นตาตื่นใจแล้วเรายังจะแบบรู้สึกว่าจิตใจสงบสุขมากเลยค่ะพี่กัดคะ
นะ ใช่เรียกได้ว่าเทปนี้เนี่ยความรู้แน่นๆเด่นๆจริงๆนะครับเราจะไปดูกันต่อในวัดถ้ำตลอดครับ
โอเคค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ครับเราอยู่ปากถ้ำ
ค่ะพี่การ
ที่ไปดูพระนอนพันปีกับทวดหยางแล้วนะครับแต่ว่าก่อนไปดูต้องบอกก่อนว่าถ้ำนี้เนี่ยมันเป็นที่มาของคำว่าวัดถ้ำตลอดนะ
อ๋อ ค่ะ เพราะว่าอะไรคะพี่การ
เพราะว่าจากปากถ้ำนี้จนถึงด้านในเนี่ยมันจะทะลุ
ค่ะ
มันจะทะลุต่อกันตลอดเลย
อ๋อก็คือเข้าทางนี้ไปทะลุอีกทางหนึ่งได้
ใช่เรียกว่าเรียกว่าทะลุต่อกันตลอดไปตลอดตลอดตลอดอย่างเงี้ยเมื่อก่อนจะมีเยอะกว่านี้แต่ว่า
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าตลอด
ใช่เป็นที่มาของวัดถ้ำตลอดนั่นเองข้างในจะสวยงามยังไงเดี๋ยวไปดูกันเหมือนเดิมจ้า
เก็ตแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ ตายแล้วถ้ำเล็กอีกแล้วพี่การเข้าได้อีกไหมเนี่ย
เข้าก่อนสิ โอ้ตาย ทีนี่
ระวังนะคะระวังศีรษะค่ะ
โอ๊ยอุ้ยรุด
อุ้ยพี่การเข้าไม่ได้จริงๆอ่ะคุณผู้ชมคะ พี่การสู้ๆค่ะพี่การสู้ๆค่ะ
ลื่น
จัดจาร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 า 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 จาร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 า ป่าเขาลำเนาไพรกว้างใหญ่สุดสายตา และฟ้าจรดน้ำนิ่งนานนับว่าสุดขนา น้ำฟ้าป่าเขาวงจรสัมพันธ์เชื่อมโยง เพียงมองป่าเขา มองมาน้ำฟ้า มีใครบ้างไหม ใหญ่อยู่คำฟ้า อย่ามาท้าทายธรรมชาติ ชีวิตสัมพันธ์สำคัญสร้างสรรค์สดใส รวมจิต
พี่การคะเมื่อกี้เนี่ยเดินเข้าถ้ำมา
ใช่
ซึ่งบอกว่าบรรยากาศในถ้ำเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่า มีความธรรมชาติที่แบบว่าผสมผสานแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบมันอิ่มแบบมันบอกไม่ถูกอะพี่การ
ใช่ มันสงบเนาะแล้วก็มันดูวันนี้เรามาวันฝนตกด้วยแล้วก็น้ำเหมือนว่าน้ำจากบนเขาอะไหลลงในถ้ำเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ดูร่มรื่นไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
เป็นวิถีแบบว่าธรรมชาติมากเลยเข้าใจมากเลยเข้าใจคนในสมัยก่อนว่าทำไมถึงแบบ พออยู่พอกินจริงๆอะ
อืมใช่แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วเราอยู่ที่หน้าพระพันปีต้องบอกก่อนว่าพระองค์นี้นะครับเป็นพระองค์แรกซึ่งองค์ที่เราไปดูเมื่อกี้เป็นองค์จำลองไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
องค์นี้มีอายุ หนึ่งพัน ปี
โอ้โหนานมาก
แล้วก็องค์ที่ที่เราไปดูเมื่อกี้มีอายุห้าร้อยปี
โอ้โห
ห่างกันแค่ห้าร้อยปีเท่านั้นนะต้องบอกก่อนว่าพระองค์นี้นะครับเรียกว่าลงรัก ลงรักที่เท้าถือว่าเรียกว่าเป็นเป็นเรียกว่าเป็น
ค่ะ
นวัตกรรมของคนเมื่อก่อนนะ
อืม
ในการมาลงรักปิดทองอะไรประมาณนี้
ค่ะ พี่การคะรู้สึกว่าหมอนหมอนรองอยู่เนี่ยมีแบบว่ามีสองวัฒนธรรมรวมกันอยู่ค่ะพี่กัส
ใช่ ใช่หมอนเนี่ยเรียกว่าเป็นหมอนลายของอิสลาม
ค่ะ
แต่มีพระนอนอยู่เป็นปางปรินิพพาน หรือปางสำเร็จนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าอาจจะเป็นกุศโลบายที่บอกว่าศาสนาพุทธกับอิสลามสามารถอยู่ร่วมร่วมกันได้อย่างมีความสุขในสมัยก่อนคนอิสลามสามารถมาช่วยงานในวัดได้เมื่อมีงานบุญงานกุศล
ค่ะ อ๋อ
คนพุทธเองก็สามารถไปช่วยงานคนอิสลามได้ที่มัสยิดเมื่อมีงานบุญงานกุศลของชาวอิสลามเองถือว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอย่างสองศาสนานั่นเอง
อืม อืม โหรู้สึกว่าอบอุ่นนะคะพอรู้สึกได้มารู้ประวัติอะไรที่นี่เนี่ยรู้สึก
ใช่ ใช่ เรียกได้ว่าถ้าสังคมปัจจุบันนี้ได้ยังมียังมีสังคมอย่างนี้อยู่ยังมีสังคมการช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างนี้กันอยู่รับรองว่าเราอยู่อย่างสงบสุขอย่างแน่นอนเลย
ใช่ค่ะ เหมือนเหมือนในอดีตเนี่ยคือเขาประติดประต่อกันมาแล้วเหมือนเขาต้องการที่จะสื่อว่าคือไม่ว่าเราจะศาสนาไหนก็แล้วแต่เราสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่นะครับถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในวัดถ้ำตลอดเนี่ยแขวนไปด้วยกุศโลบายแขวนไปด้วยข้อคิดแขวนไปด้วยเอ่อเรียกว่าทำให้เราเนี่ยเออนะคนสมัยก่อนเขาคิดได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ชอบชอบมากเลยค่ะ
นะโอเคเราไปดูอีกหนึ่งสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ศาสนาอิสลามศาสนาพุทธอยู่ด้วยกันได้อย่างลงตัว
ไปค่ะพี่กัส
อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเรามาจะพามาดูอีกแลนด์มาร์คหนึ่ง
ค่ะพี่กัส
ที่ทำให้อิสลามกับพุทธเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขณชุมชนแห่งนี้นะครับนั่นคือทวดอย่างนั่นเองนะครับความสำคัญของทวดอย่างนะครับเมื่อก่อนเนี่ยทวดอย่างเป็นคนดูแลวัดลุ่ม
ค่ะพี่กัส ตรงนี้นะคะ
คืออีกวัดหนึ่งจากวัดนี้เมื่อก่อนจะมีสองวัด
ก็ อ๋อเมื่อก่อนมีสองวัด
ใช่แล้วก็พอหลังจากนั้นมาอยู่ด้วยกันเรียกว่ารวมวัดด้วยกันเป็นหนึ่งวัดคือวัดถ้ำตลอดแห่งนี้นั่นเองนะครับคนที่ศรัทธาก็เลยสร้างทวดอย่างนี้เป็นอนุสรณ์เตือนใจว่าทวดอย่างเนี้ยเป็นคนดูวัดเป็นคนดูแลวัดแล้วก็เป็นคนสร้างวัดนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้ชาวพุทธกับชาว
อ๋อ อืม
อิสลามเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็มีความเชื่อว่าถ้าใครมาบนบานศาลกล่าวตรงเนี้ย
อิสลามอยู่ร่วมกันได้
ส่วนมากจะ ได้ตามที่ขอก็เลยเห็นเป็นหมวกเป็นชุดอิสลามตรงนี้นะ
อืม ก็คือมีคนเอาของมาแก้บนนะคะเป็นเอ่อหมวกของคนอิสลามนะคะ
ใช่มาแก้บนนั่นเอง ใช่แล้วแต่ความเชื่อและความศรัทธาของคนคนนั้นเนาะ
ค่ะพี่การ
โอเคครับ
แล้วก็ คือเป็นการสะท้อนอีกอย่างหนึ่งว่าสองศาสนาสามารถอยู่อยู่ในที่เดียวกันได้ค่ะพี่กัด
ใช่นั่นเองครับ
ได้ไหมคะพี่กัสตอนนี้บรรยากาศแบบว่า
วันนี้ฝนตกเนาะ
ใช่ค่ะ
เออนะต้องบอกว่าวันนี้ฝนตกน้องข้าวเราก็เลยพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวไม่ทั่ววันนะเสียดายมาก
ใช่ค่ะพี่กัส แต่ว่าวันนี้สนุกมากเลยค่ะตอนแรกข้าวคิดว่ามาถึงปุ๊บจะเดินแบบว่าแป๊บๆก็ดูครบแล้วแต่จริงๆที่ไหนได้วันนี้เรายังพาพี่กัสยังพาข้าวไปเดินยังไม่ครบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเราแต่ว่าเราได้ความรู้มาครบนะ
มากค่ะ
มาเพราะว่าได้ความรู้ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางมาถึงถึงปัจจุบันนี้เรียกว่าวัดถ้ำตลอดนะอัดแน่นไปด้วยความรู้ประวัติศาสตร์อย่างมากมาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ที่ข้าวชอบเลยก็คือกิมมิกเลยนะข้าวชอบแบบว่าพระนอนเป็นพันปีคือแบบว่าเรามีโอกาสได้มาเห็นกับตาโอ้โหมันแบบ
อือฮึ ใช่ ใช่ ใช่แต่พี่ชอบส่วนที่ว่า
มันโอเคมากเลยค่ะ
อิสลามกับพุทธเนี่ยมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมันสะท้อนถึงสังคมเมื่อสมัยก่อนที่ทุกคนอยู่มีความสุขมากกว่าสมัยนี้ถ้าสมัยนี้เนี่ยคนยังสามารถเอื้อเฟื้อ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เผื่อแผ่กันเหมือนสมัยก่อนได้คนจะมีความสุขมากกว่านี้นั่นเองนะครับเรียกว่าวัดถ้ำตลอดเนี่ยต้องมาให้ได้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ และ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมคะวัดแห่งนี้ตอนนี้เนี่ยกำลังปรับปรุงเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่การคะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ เรียกได้ว่าต้อนรับเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยว
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นชาวจีนค่ะมาเลเซียค่ะ
มาเลเซียหรือสิงคโปร์นั่นเองเรียกได้ว่าเรียกได้ว่า
ค่ะหลังใช่ค่ะ
เรียกได้ว่า ชาวต่างชาติยังมา
ค่ะ
ทำไมคนไทยถึงไม่มานะ
เขาเรียกว่า แรงศรัทธาค่ะพี่กัสดึงดูดคนเข้ามาค่ะ
ใช่ ใช่ต้องบอกว่าวัดนี้ที่รู้จักกันได้เพราะว่าปากต่อปากนะจริงๆแล้วคือปากต่อปากที่เข้ามาได้
อืม เพราะว่า พี่กัสเนี่ยก็เป็นคนพื้นที่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่จ้ะ
อ๋อไม่ใช่เลยคะ
พี่เคยมาที่นี่
อ๋อเคยมาค่ะ
มาที่นี่แล้วรู้สึกศรัทธาก็เลยอยากจะมาอีกเลยพาน้องข้าวมาในวันนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าเทปปักหมุดเทปนี้ถือว่าสนุกมากนะครับท่านผู้ชมครับเทปหน้าจะมีอะไรน่าสนใจเราจะพาปักหมุดที่ไหนน้องข้าวอาจจะเป็นพิธีกรกับเราอีกในเทปหน้าหรือเปล่าต้องติดตามกันนะครับสำหรับผมวันนี้นะครับกับน้องข้าวต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนุกมากค่ะ หรือเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะ พี่การคะระวังน้องด้วยรอน้องด้วยพี่การ
โอ้
รอน้องด้วยค่ะ
คุณเกศมากเลย
พี่การคะตรงนี้สวยมากเลยค่ะพี่การ นั่งชันเขามานะ
พระพระเจ้าศรีธรรมโศกใช่ไหมครับพี่ พระเจ้าศรีธรรมโศก
พระเจ้าศรีธรรม
ตัวเท็จขาและขนม
<laughs> ผม ผม
น่าเซ็ตตึกเดิม
ไป
ครับถือว่า เอ่ออิ่มบุญอิ่มใจแล้วได้ความรู้กลับบ้านไปอย่างเต็มกระเป๋า
โอ้โหค่ะ
เลยนะครับ
ทำไมอ่ะทำไมหยุดอ่ะ
คุณไม่รู้